Last player standing.
เอ้ยเฮ้ยผมผม เอ้ยพ้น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 
ปลาบาตบเด็ด
โอ้โห
หมดแล้ว
กูอุตส่าห์เปิดเพลงให้โธ่แม่ง
เอาไหมล่ะ
มึงว่าจะตายเปล่าวะ
เฮ้ยไปหามุมล็อกมันไว้
ลองดูเดี๋ยวกูอยากรู้ว่าแบบถ้าเกิดอันติกูบวกระเบิดน่ะจะตายป่ะ
ตายตายเชื่อผมเคยทำมาแล้ว
แชมเบอร์ป่ะ
ดันเพื่อนดันแชมเบอร์ดันแชมเบอร์
พ่อมึงตายเหรอ พ่อมึงตายเหรอเอ้ย
เอาเอามันคอมพิวเตอร์
เอาวัน
กดกด ulti
Nope. มันมัน
レロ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 
พ่อหลวงเหรอ
มันตายทั้งคำคอมพิวเตอร์
เกเร
โอเค
อยากเล่นแบบเดิมอะแต่ว่าเกรงใจ
เล่นตัวอะไรดี
เออตัวที่มันเกลียนคนอื่นได้ได้ไหม
ฟีนิกซ์เป็นตัวที่ทำ damage เพื่อนแรงที่สุด
จัดมาดิ
หยิบมาเลย
เฮ้ยกูแฟดแล้วนะมึงถอยเลยมึงถอยเลยสามสองหนึ่ง มาแล้ว
Hello, motherfucker.
เพื่อน
Stop it.
เอ้ยนี่กูโดนทีมเดียวกันเล่นไปเลย หลังเข้าอ่ะ
เอ๊ะถ้าผมบอกว่าเอาไฟไปฮิวเพื่อนจะเป็นไงวะ
มันไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยผมอันนี้มันก่อนฮิวให้เพื่อนก่อน
แต่แล้วกูก็จะวาร์ปไปข้างหลังไอสัตว์ไปแล้วอุ้ยเฮียแล้วสองตัว
ไปฮิว ไฟ
อันนี้กูนี่กูนี่กูนี่กู
เอาเอาคอมพิวเตอร์เหรอ
เออนี่กูเอง
จัดเหยียบ
มันอยู่นู่นหมดเลยเว้ย โอเคกูอยู่ข้างบนละ
โอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก สองตัวเลยเมื่อกี้
มันได้ปืนอ่ะขี้โกงอ่ะในบร
Last round before the switch.
โอ้ใส่ฮิวโอ้
แม่งโบรใส่กูด้วย
นี่ผมฮิวคุณปีเตอร์เลยฮิว
ฮิว
ฮิว ฮิว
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 ฮิวอ่ะ
ฮิว ฮิว
ฮิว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 แล้วฮิวแล้ว
ฮิว
ฮิวฮิวฮิว
Thirty seconds left.
ฮิวเลย เฮ้ยไม่โดนฮิวฮิวมันฮิวมันฮิวมัน ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
Ten seconds left.
เฮ้ยมาแล้ว ฮิวใส่มัน
Last player standing.
เอ อ
ไม่เป็นไรผมถ่วงเวลาให้เพื่อนแล้ว
เชื่อมเปลี่ยนแม็กพอดีเลย
จอด เอกนั่นเนี่ยผมเชื่อเอ้ย
จริงเหรอ
เสียงโยรู้แน่เลย
ว่ามี
ผม
นี่เลย
ตาย
ตาย
ตายตาย
ตายตาย ตายเถอะ เออเดี๋ยวกูเล่นฟินิก
ทำไมมันทำอะไรนะ
ก็มันเผาไฟเฮ้ยไทยคนไทย
จริงเหรอ
นี่ไงเยไทย เอาละ
ค้างเลยเงี้ย
เอ้ยใช้ได้
โล รู้ด้วย
เออเออเอออ่ะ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 
ดราม่าช่องสตรีมเมอร์ช่อง
เอ๊ะฮิวฮิววันนี้ฮิววันนี้ฮิววันนี้ฮิวฮิวเลยฮิวเลย
ฮิว โอ้
เฮียเฮียเมื่อกี้ยังปั่นเลยสัตว์เมื่อกี้โคตรปั่นเลย
ยอดเยี่ยม
โคตรทำไม่อย่างเป๊ะสองกำแพงเลยปะล่ะ
มา
เอาเลยเอาเลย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  โอ้ยโอ้ยเฮียหรือหนึ่งหรือหนึ่งหรือหนึ่ง
ยอดเยี่ยม
Spike planted.
หรือหนึ่งหรือหนึ่ง
ทำมีเฮียม
กูตายละกูตายละ
Cutting their vision.
<laughs>
Attackers win.
เฮ้ยไม่น่ารอดแล้วเกมนี้เราแม่งน่าจะโดนสแปม
โดน report
โดน report แน่ๆเลย
โดน report แน่เลยว่ะ